สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยอีกหนึ่งคันสำหรับ Ford พระประแดงนะครับวันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรีวิวนะครับ Ford รถรุ่นNext Gen นะครับ Wildtrak ตัวนี้เป็นรุ่น 4x4 นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ไบเทอร์โบ เป็น 10 เกียร์ระบบ 4 wheel นะครับ ตัวนี้210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรสำหรับรถรุ่นนี้เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับว่ารถรุ่นนี้มีชุด แบบไหนบ้างนะครับที่ลูกค้า แบบได้สภาพ ที่มาจากโรงงานและมีเสน่ห์แบบ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็ไฟหน้าเป็นระบบ matrix นะครับเป็นไฟหน้าสีแคม หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ FORD รุ่นนี้จะมีกล้องนะครับ360 องศานะครับก็ถือว่าเป็นตัวระบบให้ความปลอดภัยสูงนะครับก็มีระบบ Adaptive นะครับ Cruise Control แล้วก็ช่วงล่างนะครับก็จะมีหูลากจูง2หูนะครับก็ รุ่นนี้ก็มีความต้องการ นิยมสูงนะครับเพื่อเป็นบอดี้ที่ให้ความ หรูหรานะครับแล้วก็เป็นโทนสีใหม่ด้วยนะครับการดูแลรักษารุ่นนี้ก็จะดูแลง่ายนะครับแล้วก็ความงามพร้อมความสว่างนะครับไฟสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยววิชัยพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างถ้ามองนะครับก็จะเห็น ความโค้งความนูนของฝากระโปรงนะครับที่เป็นสีสันสำหรับการดีไซน์ใหม่ของ Ford Next Gen wildtrak นะครับล็อกฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วและระบบไฟปัดน้ำฝนก็เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นเขียนว่าเครื่องไบเทอร์โบพร้อมรูระบายความร้อนอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับถัดลงมาก็จะเป็นคิ้วนะครับ3 นิ้ว แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างขนาดใหญ่สำหรับโช้คนะครับ แม็กยางนะครับก็จะเป็นแม็กของ Ford นะครับ ยางจะเป็นของ Goodyear นะครับ ซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ 255 65 R18 นะครับสำหรับ รถรุ่นนี้ ก็ให้ความเงียบนะฮะให้ความ การเดินทาง แม่นยำมากขึ้นนะครับ กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีไฟ LED และพร้อมกล้อง 360 องศา อันนี้ก็เด่นๆเลย และมีติดกันสาดมาให้ด้วยนะครับทั้งหมด4ชิ้น ข้างบนจะเป็นราวหลังคานะครับ อันนี้ สี บรอนซ์นะครับ ก็จะตัดกับสีส้มออกมาเด่นมากนะครับ ในข้าง อันนี้มาจากโรงงาน เสริมความหล่อนะครับ ด้วย roll bar สปอร์ตนะครับ ก็เป็นสี two-tone นะครับ สีบรอนซ์ตัดสีกาไฟ ก็ให้ความหรูหรานะครับ โช้คเราจะเป็นโช้ค ออกมาจากนอกคัสซีนะครับ ความกว้างก็ประมาณ 50 มิลลิเมตรก็ผลการใช้งานในการ control ก็ถือว่าดีเลิศมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะมีดิสล้อ ABS นะครับ เป็นทั้งหมด 4 ล้อเลยนะครับ มองมาตรงนี้ก็เป็นช็อตอีกช็อตหนึ่งนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่มีขึ้น ด้านข้างให้ด้วยนะครับ พร้อมไฟ LED นะครับและพร้อมมีกล้องนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปนี้ กันชนท้าย มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับก็เป็นกันชนที่ใหญ่เลย รวมทั้งโลโก้คำว่า Ranger นะครับ แล้วก็ถัดออกมานี่ก็จะเป็นคำว่า 4 wheel นะครับ 4x4 สัญลักษณ์ของ Ford เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ ก็ มีไฟท้ายดวงที่ 3 นะครับ พร้อมเปิดได้เลยนะครับ ก็คือมีคำว่า Wildtrak ก็เป็นสีสันที่ว่าให้ความ สง่างามสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ชัยเปิดชมข้างในนะครับ ข้างในนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็ถือว่ากว้างมากเลยนะครับ ในการใช้บรรทุกนะครับ หรือการขนของนะครับ พร้อมปลั๊กไฟนะครับ 230 โวลต์นะครับ แล้วก็ มี เรียกเบรกผ่อนแรงนะครับ พร้อมทั้ง รูสีแคมนะครับ ก็มีด้วยสำหรับรถรุ่นนี้ ก็เปิดปิดถือว่าเบานะครับ มีระบบผ่อนแรงให้ที่ฝาท้าย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรมา ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับ ว่าเรามีรถรุ่นไหนที่พร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วลูกค้าต้องการจอง จัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจัดอันดับคิวสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ อยากได้รถไวนะครับ ก็เดี๋ยวให้ประสานงานกับพี่ชัยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยความโดดเด่นสำหรับบอดี้เดิมๆนะครับ และให้ความปลอดภัยสูง ก็พี่ชัยก็ขอขอบพระคุณครับ สำหรับรถรุ่นนี้ พี่ๆนะท่านใดสนใจนะครับสำหรับรถสี ส้มนะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ ก็เพิ่มมาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพี่ชัย ถ้าต้องการรถรุ่นนี้นะครับ โทรมาที่เบอร์ 092-563-5369 หรือ LINE นะครับ WWWAN55 ก่อนจากกันก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย